สวัสดีครับผม มื้อนี้ครับ มีงานลำอยู่อำเภอบ้านผือครับ จังหวัดอุดรนะครับ ครับ มื้อนี้เป็นงานกลางวันครับ อากาศค่อนข้างสิร้อนครับ ร้อนจัดเลยล่ะครับ ประมาณสี่สิบกว่าองศานะครับ เอาเป็นว่ามันบ่มีหม้องอยู่ครับพี่น้องครับ จนได้มาอยู่ในรถล่ะครับ สตาร์ตรถแล้วก็อยู่ในรถ เพราะว่ามันร้อนแรง คันสิไปฝืนอยู่มันก็บ่ได้ครับ เพราะว่ามัน มันร้อนแรงนะครับพี่น้อง มันสิเป็นลมเป็นแนวอื่นนะครับนั่น หม้องอยู่เขาก็เตรียมไว้ให้อยู่ บ่แม่นว่าเขาบ่เตรียมให้อยู่ครับนะ อยู่เต็นท์นี่แหละครับ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างสิอ้าวครับ เพราะว่าอากาศมันก็ร้อนแรงนะครับ นี่เต็นท์ที่ผมถ่ายให้เบิ่งเลยครับ แต่ว่าก็มาอยู่ในรถเอานะครับตอนนี้ ก็เปลืองก็ช่างมันล่ะครับ เพื่อความสบายของเรา ประมาณสี่สิบองศาครับตอนนี้ อยู่ในรถไปสู้ไปครับ อาชีพหมอลำนะครับ จั่งใดก็อย่าลืมสนับสนุนกันนะครับ โยนงานมาให้หรือว่าสนับสนุนมาลัยออนไลน์ก็ดีคือกันครับ จั่งใดก็ได้ขอบคุณล่วงหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ได้ ครับ เอาใจช่วยซุผู้ซุคนครับ ที่ทำงานในอาชีพนี้ครับ ถ้าบ่มีใจรักก็คงสิอยู่บ่ได้ครับ ครับผม